สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับกรรมกรไอทีรีวิวและตอนนี้นะครับ เราก็อยู่กับ GameSir นะครับ เป็นจอยจาก GameSir นั่นเองนะครับ โดยวันนี้เราจะมา unbox แกะกล่อง เจ้าจอยตัวนี้กัน ซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าจอยตัวนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวจบที่ดีเลย เพราะว่าเป็นจอยแบบไร้สายนะครับที่สามารถเชื่อมต่อได้กับทุกอุปกรณ์เลย แล้วก็รองรับเกือบทุกอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นAndroid iOS หรือ PC ก็สามารถใช้งานได้นะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องรีวิวกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปแกะกล่องรีวิวเจ้าตัวนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ภายนอกกันก่อนนะครับ ก่อนจะไปแกะกล่องว่าตัวนี้เขาบอกคุณสมบัติอะไรบ้างนะ แล้วกล่อง หลังจากที่เราซื้อมานะครับ ต้องสังเกตหรือดูตรงไหนก่อนบ้างนะ โอเค งั้นมาเริ่มกันเลย ตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์จาก GameSir นะครับ มีประกัน 1 ปีนะครับ รุ่นนี้เป็น GameSir T4 Pro นะครับ Evo for Gamer นะ ก็คือเหมาะสำหรับสายเกมเมอร์เลยนะครับ และแบบไร้สายสามารถใช้กับบลูทูธแล้วก็ตัว 2.4 GHz แล้วก็แบบมีสายใช้ได้ทั้ง 3 แบบเลยนะ ในส่วนของการเชื่อมต่อสามารถใช้กับตัว Android iOS Nintendo Switch แล้วก็ Windows เลย แล้วก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวที่ผม ได้มาก็จะเป็นตัวสีขาวเนาะ แล้วก็ อีกหนึ่งจุดเด่นของตัวนี้เลยก็คือมีสีปุ่ม เป็นสีปุ่มที่อยู่ด้านล่างจอย เราสามารถ custom ตัวนี้ได้ผ่าน ตัวโปรแกรมนะครับ แล้วก็มี 6 แกนนะครับ ตัวนี้ผู้ที่ใช้งาน Nintendo Switch นะครับ อาจจะใช้ฟีเจอร์นี้ได้แบบเต็มที่แน่นอน ส่วนผมก็ ใช้งานกับ PC Notebook นะครับ เดี๋ยวจะมาลองรีวิวตอนเล่นเกมให้ดูนะครับ มาที่ด้านข้างกันนะครับ ส่วนด้านข้างตัวนี้นะครับก็เป็นข้อมูลการผลิตนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ผลิตเมื่อวันที่ 31 มกราคมปีนี้เลยนะครับ อันนี้ สดๆร้อนๆเลย สินค้าของปีนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตอนที่เราซื้อมานะครับต้องสังเกตนะครับ ไม่มีรอยแกะหรือฉีกขาดนะครับ ส่วนด้านข้างมีตัวนี้นะครับ ก็มีมอเตอร์สั่นนะครับ แล้วก็ปุ่ม Linear Trigger นะครับ เวลากดมันจะรู้สึกนิ่มนวลมากนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอนาล็อกนะครับ ตัวอนาล็อกตัวนี้จะเป็น rubber นะครับ เป็น soft rubber ก็คือเป็นยางนะครับ ตัวนี้เป็นยางทำให้สัมผัสการจับนุ่มนวลนะครับ และก็ตัวแบตเตอรี่นะครับ 600 มิลลิแอมป์นี่แบตอึดพอสมควรเลยนะครับ ชาร์จครั้งเดียวเนี่ยรู้สึกว่าจะใช้งานได้ถึง 10 ถึง 12 ชั่วโมงนะ ส่วนด้านหลังนี้นะครับจะเป็นข้อมูลของตัวจอย T4 Pro นะครับ ว่ามีรายละเอียดฟีเจอร์อะไรสามารถเชื่อมต่อได้แบบไหนนะครับ มี 4 ปุ่มที่สามารถปรับแต่งได้นะครับ มีไฟ LED ตัวจอยมีไฟ LED มีสายที่เป็น USB Type C นะตัวนี้นะครับเป็น USB Type C เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันนะครับ ด้านข้างก็ไม่มีอะไรแล้วก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกล่องกันเลย อย่างที่บอกนะครับตัวนี้นะครับต้องดูสติกเกอร์ตรงนี้ให้ดีนะครับ ว่าตอนที่เรารับมา มีรอยแกะหรือฉีกขาดหรือไม่นะครับ แกะค่อนข้างง่ายนะครับ แค่ดึงสติกเกอร์ตัวนี้ออกมาครับนี่ เปิดขึ้นมานี่ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันนะครับ ว่าตัวนี้นะครับเขามีอะไรมาให้บ้างนะ อันดับแรกสิ่งที่ได้มานะครับเป็น น่าจะเป็น QC Pass ของเขานะครับ นี่ สติกเกอร์สุดเท่นะครับจาก GameSir นะครับ มี 3 ดวงเนาะ ก็อันนี้เป็นน่าจะเป็น thank you card นะครับ ซึ่งเป็นตามปกติของทาง GameSir นะครับ เขาจะมี thank you card มาให้นะครับ ตรงนี้นะครับสามารถสแกน QR code นะครับ เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆของทาง GameSir นะครับ ลองไปสั่งซื้อแล้วก็สแกนกันดูนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นคู่มือ GameSir T4 Pro สีขาวนะครับ ซึ่งเป็นคู่มือแบบ4ภาษานะครับ ไม่มีภาษาไทยนะครับ ดูง่ายนะครับ คู่มือค่อนข้างละเอียดนะครับนี่ ก็บอกรายละเอียดต่างๆนะ ซึ่งภาษาอังกฤษก็มีอยู่ไม่กี่หน้านะครับ ที่เหลือก็จะเป็น ภาษาต่างๆกันเลยนะครับ ใช้ได้ตั้งแต่ Windows 7 10 11 เลยนะครับ iOS ตั้งแต่เวอร์ชัน13 นะครับ Android 8 สามารถใช้งานได้นะนี่ แล้วก็สายนะครับ ตัวสายเป็น USB-C แล้วก็ USB Type A นะครับนี่เป็นยางนะครับ ไม่ได้เป็นสายถักเนาะแล้วก็อันนี้นะครับเป็นตัว receiver นะครับ รูปแบบจะคล้ายๆกับแฟลชไดรฟ์นะ ด้านบนก็จะมีไฟบอกสถานะการเชื่อมต่อนะ ก็ถ้าจะใช้งานก็เสียบเจ้าตัวนี้กับตัว Notebook หรือ PC นะครับ มันคือ receiver ที่จะ รับส่งข้อมูลกันระหว่างตัวจอยนะ ใช้งานก็เสียบมันเข้าไป อันนี้นะครับเป็น ที่จับโทรศัพท์เนาะนี่ ตอนนี้ยืดได้นะครับ ค่อนข้างแน่นนะ อันนี้ก็ปรับได้นะครับ การใช้งานก็แค่ ประกอบเข้ากับที่จอย นะครับ นี่แค่นี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ก็นี่ ปิดก็แค่นี้เองครับ โอเคเอาออกก่อน อันนี้ก็เป็นตัวจอยนะครับ เป็นสีขาวนะครับ ตัวที่ผมได้มานะ นี่ ตรงกลางนะครับ เป็นโลโก้ GameSir นะครับ มีปุ่ม Select Turbo Home แล้วก็ Start นะครับ ทางฝั่งนี้นะก็จะเป็น X Y A B นะครับ เป็นปกตินะครับ นี่นั่นหลอกนะครับ เป็นยางนุ่มมือนะครับ นี่ กดง่ายนะครับ ลักษณะการจับค่อนข้างถนัดมือนะครับนี่ ถึงจะดูเป็นแบบเงาเงาวาวๆนะครับ แต่ผิวสัมผัสมันจะเป็นแบบด้านๆ แต่ไม่ด้านแบบไม่ด้านถึงกับขั้นสากมือนะครับ นี่ ด้านบนก็จะมี USB-C นะ ตรงนี้ก็จะเป็นสำหรับใส่ ที่จับนะครับ เหมือนที่ทำให้ดูเมื่อกี้นะครับ นี่ แล้วก็ด้านบนนะครับ เป็นปุ่ม RT RB แล้วก็ LT LB ที่บอกว่าเป็นแบบ linear นะครับ เสียงมันจะค่อนข้างเบา ลักษณะการกดจะไม่มีเสียงคลิกๆนะครับ อันนี้กดแล้วนุ่มมือมาก ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ สังเกตดีๆนะครับ จะเป็น แบบ สักๆ เหมือนจะเป็นกิ๊บยางนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ เพราะมันเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับ ไม่ได้เป็นกิ๊บยางนะครับ ซึ่งเวลาจับแล้วมันจะรู้สึกถนัดมือนะ ไม่ลื่นนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ 4 ปุ่มนี้สามารถปรับแต่งได้เองนะครับ สามารถ custom ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งการ custom นะครับ ก็ต้องไปดูในคู่มือนะครับว่าการที่เราจะใช้ 4 ปุ่มนี้นะครับ จะต้องกดตรงไหนบ้างนะ มันจะต้องไปดูรายละเอียดในคู่มือกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมี M1 M2 M3 และ M4 นะครับ ซึ่งสามารถใช้งานได้ ส่วนเรื่องน้ำหนักของตัวจอยตัวนี้นะครับ น้ำหนักค่อนข้างเบานะ ไม่ได้หนักมากนะครับ หากไปเปรียบเทียบกับรุ่นที่เป็นรุ่นพี่อย่างตัว G7 ที่เป็นแบบ Xbox นะ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นรุ่นดีไซน์แบบ Xbox นะครับ ใช้งานกับ Xbox ได้เลย ลักษณะเหมือนกันเลยนะครับ แต่ตัว G7 เนี่ยครับ เมื่อเปรียบเทียบน้ำหนักแล้วตัว G7 มีน้ำหนักที่หนักกว่านะ ตัว T4 Pro จะเบากว่านะครับ ซึ่งรูปแบบการออกแบบก็เป็นแบบเดียวกัน คล้ายๆกับจอยแบบ Xbox นะครับ นี่ ลองกดดูนะครับ ฟังเสียงกันดู โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา รีวิวการใช้งานแล้วก็ตอนเล่นเกมให้ดูนะ นี่อันนี้ผมก็เสียบตัวจอยเข้ากับตัว Notebook แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปรีวิวการใช้งานแบบไร้สายหรือเล่นเกมนะ อีกหนึ่งฟีเจอร์ของตัวนี้ที่น่าสนใจนะครับ ก็คือตัวไฟ LED เห็นไหมค่อนข้างจะสีค่อนข้างสดนะครับ มองเห็นได้ง่ายนะ นี่เป็น X Y A B นะ แล้วก็จะมีแสงไฟตรงนี้ด้วยเป็นไฟ LED ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งไฟตัวพวกนี้นะครับ เราสามารถปรับระดับ หรือจะปิดก็ได้นะครับ ง่ายๆ เพียงแค่กด RT และก็ LT พร้อมกัน แล้วก็ปุ่ม R3 ตัวนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มแสงลดแสงนะ กด 3 ปุ่มพร้อมกันนะครับ ดูนะครับ ต้องการลดแสงนะครับ นี่ อันนี้ดับไปแล้วนะครับ แต่ถ้าหากเราต้องการเปิดนะครับ กด 3 ปุ่มนะครับ นี่ อีกครั้งนะครับ นี่ สำหรับการลดแสงและเพิ่มแสงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาในส่วนของการเชื่อมต่อตัวจอยกับตัว Nano Receiver นะครับ เดี๋ยวผมเสียบตัว Nano Receiver เข้ากับตัว Notebook นะครับ นี่ ตอนนี้ไฟมันกระพริบอยู่นะครับ เดี๋ยวมันเชื่อมต่อแล้ว ไฟมันจะหยุดกระพริบนะครับ นี่เห็นไหมครับ เมื่อมันเชื่อมต่อแล้วนะครับ ตัวจอยจะมีการสั่นหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการยืนยันว่าได้เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของการเชื่อมต่อต่างๆนะครับ เราสามารถเชื่อมต่อตัวจอยเข้ากับสมาร์ทโฟนที่เป็นบลูทูธหรือ iOS ได้นะครับ โดยการกดปุ่ม Home แล้วก็กด B นะครับ หรือกด B แล้วก็ Home นะครับ กดพร้อมกันแล้วก็ค้างไว้นะครับ เชื่อมต่อกับบลูทูธที่เป็น Android นะครับ อันนี้นะครับ กดปุ่ม B แล้วก็ Home พร้อมกันค้างไว้นะครับ แล้วก็ตัวไฟตัวนี้ก็จะกระพริบ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้ว ไฟก็จะหยุดกระพริบ แล้วก็หากต้องการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนที่เป็น iOS นะครับ ก็เช่นเดียวกัน กดปุ่ม A แล้วก็ปุ่ม Home ค้างไว้นะครับ โดยหลักการเดียวกันเลยนะครับ หากต้องการเชื่อมต่อกับ Nintendo Switch ก็กดปุ่ม Home แล้วก็ปุ่ม X นะครับ ในส่วนของ Receiver นะครับ ตามคู่มือเขาบอกไว้ว่ากดปุ่ม Y แล้วก็กดปุ่ม Home นะครับ ส่วนการเชื่อมต่อแบบมีสายไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้นนะครับ แค่เสียบสายแล้วก็ เสียบเข้ากับตัว PC หรือ Notebook ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้ข้อมูลนี้นะครับจากคู่มือเลยนะครับ ใครที่อยากจะศึกษาเพิ่มเติม หรืออยากจะปรับตั้งค่าปุ่มด้านหลังนะครับ ก็ไปดูรายละเอียดที่คู่มือ ได้เลยนะครับ คู่มือบอกละเอียดมากๆจริงๆนะครับ บอกไว้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นเกมกันดูนะครับ โดยปุ่มต่างๆ ก็เป็นการตั้งค่าแบบเดิมไว้นะครับ ผมไม่ได้ไปรีเซ็ตอะไร นี่ตอนนี้ผมก็เชื่อมต่อกับ Notebook แล้วนะครับ เห็นไหมไฟมันจะกระพริบอยู่นะครับ นี่พอเมื่อมันเชื่อมต่อเสร็จ ตัวจอยจะมีการสั่นนะครับ เพื่อ บ่งบอกว่าเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับ ตอนนี้นี่ไฟสถานะก็จะอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับ นิ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเล่นเกมกันดูนะครับ นี่ ถามว่า delay ไหมนะครับ ไม่นะครับ ไม่มีอาการ delay นะครับ ลองดูนะ กดยิง อันนี้ยิงไม่ดีเองนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเล่นเกมกันดูนะครับ มาดูการเล่นเกมกันนะครับ ของผมสีแดงนะครับ แมนยูแน่นอนนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆนะครับว่า ไม่ค่อย delay ใครที่ กังวลว่าการใช้แบบไร้สายแบบนี้ จะทำให้เกิดการ delay ไม่มีนะ นี่แอนโทนีโถ ซานโช แอนโทนีกระชากครับลูกนี้ วนหนึ่งทีครับกลับไปที่ซานโชนะครับ โอ้โหซานโชทำอะไรไม่ได้เลย โอ้จ่ายแบบนี้เสร็จวารานครับผม วันสกา กลับไปที่ซานโชอีกครั้ง รัดฟอร์ดทำอะไรรัดฟอร์ดทำอะไร นี่ครับโอ้โหวานวิสก้ายิงลูกนี้เข้าไปนะครับเป็นยังไงนะครับนี่เห็นไหม เดี๋ยวลองดูนะอันนี้ผมจะกด ปุ่ม M4 นะครับ นี่เห็นไหม ปุ่ม M4 ตรงนี้ผมยังไม่ได้ custom อะไรเลย เป็นเดิมๆของมัน ซึ่งปุ่มพวกนี้นะครับสามารถปรับแต่งได้ แต่ใครที่สนใจปรับแต่งก็ ต้องไปดูในคู่มือเล็กน้อยนะครับ เพราะวิธีการปรับแต่ง มีบอกแบบครบถ้วนเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับการเชื่อมต่อจอยกับสมาร์ทโฟนที่เป็น Android นะ เชื่อมต่อได้ปกตินะครับ แต่พบปัญหาในส่วนของการเชื่อมต่อเข้าในเกมนะ พอเชื่อมต่อเข้าในเกมแล้ว ตัวเกมมันไม่เห็นจอยตัวนี้นะครับ ก็เลยต้องใช้วิธีการ เชื่อมต่อด้วยปุ่ม Home A นะครับ ก็คือปุ่ม Home A ก็คือสำหรับโทรศัพท์ที่เป็น iOS หรือ Apple นะครับ ของผมเป็น Android นะ ก็เลยพบปัญหา แต่พอเชื่อมต่อที่เป็น Home A แล้ว เล่นใช้ได้ปกติเลยนี่ไง อย่างตัวอย่างตัวนี้นะครับ อันนี้คือเล่นได้ปกติเลยนะครับ ไม่พบปัญหานะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวนี่ โอเคครับ สรุปหลังจากใช้งานนะครับ ก็พบปัญหาในการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเล็กน้อยนะครับ ก็คือเราสามารถเชื่อมต่อ ได้ปกตินะครับ แต่เมื่อเข้าไปในเกมแล้วนะครับ ตัวเกมไม่เห็นตัวจอยนะครับ โดยโทรศัพท์ที่ผมใช้นะครับ จะเป็นสมาร์ทโฟน Android นะ เลยใช้วิธีการเชื่อมต่อด้วย Home B นะ แต่ในเกมไม่เห็นก็เลยแก้ด้วยการใช้ปุ่ม Home A ซึ่งเป็นวิธีการเชื่อมต่อของ Apple หรือ iPhone นั่นเองนะครับ ปรากฏว่าตัวเกมเห็น ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มองว่าจอยค่อนข้างมีความยืดหยุ่นสูงในการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะสลับไปใช้งานใน B หรือ A ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติ แล้วก็ในส่วนการใช้งานคู่กับตัว Nano Receiver ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ ก็เสียบปุ๊บเชื่อมต่อปั๊บเลยนะครับ ส่วนเรื่องแบตเตอรี่ก็ตามสเปคเลยครับ ค่อนข้างอึดพอสมควร ในการชาร์จ 1 ครั้งสามารถใช้ได้ 9-12 ชั่วโมงเลยนะครับ ในส่วนของ feeling การกดปุ่มต่างๆ ก็ โอเคเลยนะครับ นุ่มนวล ไม่มีเสียงคลิกหรือเป็นในเสียงคลิกที่เป็นแบบ mechanical นะครับ ไม่ค่อยมีนะครับ เป็นปุ่มแบบนุ่ม นุ่มไม่หนืดนะครับ ตัวจอยก็จับถนัดมือไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของ การลื่นหรือหลุดมือ อะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าตัวจอยมี กันลื่นตรงนี้นะครับ ไม่ได้เป็นคลิปยางนะครับ แต่ว่าเป็น detail ของตัวจอยเพื่อ ให้เราไม่ลื่นมือนั่นเองนะครับ ใครที่กำลังมองหาจอยราคาไม่แรง นะครับ เชื่อมต่อได้เกือบทุกอุปกรณ์นะครับ แนะนำเจ้า GameSir T4 Pro ตัวนี้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลัง มองหาจอยราคาไม่แรงนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม แล้วก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้เพจกรรมกรไอทีตัวน้อยๆ ตัวนี้ด้วยนะครับ Enjoy.